สวัสดีครับ ผมครูพีพิทักษ์พงศ์ พยากรณ์ใช่แล้ว จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับทุกทุกท่าน ที่สนใจดวงชะตาความเป็นไปของชีวิตในแต่ละเดือน การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยตัวผมครูพี ได้ศึกษาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทย ด้านการพยากรณ์มาจากตำราของอาจารย์อรุณลำเพ็ญหรือหมอเถาวัลย์ ซึ่งผมต้องยกให้เป็นครูคนแรกของผมเลยก็ว่าได้ แนวทางในการพยากรณ์ ของครูพีนั้นจะใช้หลักในการพยากรณ์ตามแนวทางของอาจารย์อรุณลำเพ็ญเป็นหลักในการพยากรณ์ และอีกหนึ่งท่านที่ครูพีต้องเอ่ยถึงคือครูโอ มงคลราชาโชค ที่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านโหราศาสตร์ไทย ระบบสิบลัคนามาให้กับตัวครูพีด้วย ตัวครูพีมีความมุ่งมั่นที่จะพยากรณ์ดวงชะตา และชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนให้ผ่านเรื่องดีๆ และเรื่องร้ายๆ ในชีวิตไปได้ ความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาจากตำราต่างๆ และจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้ถ่ายทอดความรู้วิชาโหราศาสตร์มาให้กับตัวครูพีนั้น บุญกุศลส่วนหนึ่ง ครูพีจะขออุทิศให้กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นเจ้าของตำรา และเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับครูพี ต่อไป ใครที่ต้องการรู้ดวงชะตาของตัวเองแบบส่วนตัว สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ทางไลน์เพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวได้ หรือใครที่ต้องอยากต้องการอยากรู้คำพยากรณ์ในช่วงต่อๆไป ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ต่อไปนี้ เราก็มารับฟัง รับชมคำพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ของคนลัคนาราศีกุม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนลัคนาราศีกุมมีดาวประจำตัวคือดาวพระราหู คนราศีกุมส่วนใหญ่จะมีเล่ห์เหลี่ยมยอกย้อน ฉลาดทันคน มัวเมาติดหลงในอบายมุขได้ง่าย ชอบการยกย่องสรรเสริญ ขาดระเบียบ คุณธรรมและศีลธรรมหย่อนไปบ้าง เป็นคนที่ชอบเสี่ยงผาดโผน ดาวของคนลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนนี้ ท่านสถิตอยู่ในเรือนภพพันธุ มีตำแหน่งเป็นนิจ เสวยโจโรฤกษ์ในช่วงเดือนนี้ ทำให้ชาวราศีกุมมีความคิดอยากจะหยิบจับทำอะไรบางอย่างกับครอบครัว หรือคิดจะต่อเติมบ้านแต่งรถก็เป็นไปได้ แต่ขอให้ชาวราศีกุม ที่มีโปรเจกต์อะไรที่คิดจะทำ ขอให้ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน เพราะความรีบร้อนในช่วงเดือนนี้ จะทำให้ผลงานที่ตั้งใจไว้นั้นไม่เป็นไปอย่างที่คิด จะได้ผลสำเร็จมาแค่เพียงครึ่งหนึ่ง ไม่ได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้ เรื่องของการงานของคนลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนนี้ ดาวการงานคือดาวพระอังคาร สถิตในเรือนสุภะของลัคนา มีตำแหน่งเป็นปัก ทำให้งานในช่วงนี้มีเรื่องติดๆขัดๆ ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควร งานที่ต้องเดินทางไกลมีปัญหา งานที่ทำร่วมกับหุ้นส่วนคู่ครองหรือคู่สัญญาอาจจะมีข้อผิดพลาด ต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาไว้ให้ดีๆ ใครที่จะเริ่มงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ อ่านรายละเอียดในสัญญาให้ดีๆนะครับ เพราะอาจจะถูกเอาเปรียบได้ และต้องมานั่งทะเลาะกันทีหลัง ช่วงขึ้นเดือนหลังไปแล้วจะเริ่มเห็นความคล่องตัวมากขึ้น จะเห็นผลสำเร็จของผลงานได้ดีขึ้น กว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอย่างแน่นอน เรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ ดาวการเงินของคนลัคนาราศีกุม คือดาวพระพฤหัส ช่วงต้นเดือน การเงินของคนลัคนาราศีกุม มีรายจ่ายค่อนข้างมาก ต้องจ่ายไปแบบไม่ค่อยอยากจะจ่ายสักเท่าไหร่ รู้สึกมีความอึดอัดกับรายจ่ายต่างๆเป็นอย่างมาก แต่หลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนไปแล้ว สถานการณ์เรื่องการเงินนะครับของคนลัคนาราศีกุม จะมีสถานการณ์เรื่องการเงินอยู่ในระดับที่ว่าดี ดีมาก ดีจนน่าอิจฉา ทั้งรายได้ดัก รายได้เสริม มองไปทางไหนก็เห็นแต่เงินเต็มไปหมด ใครที่ชอบเสี่ยงโชคกลางเดือนนี้นะครับ อาจมีโชคก้อนใหญ่ ให้ชาวราศีกุมหยิบจับกันได้นะครับ เรื่องต่อมาเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุในบ้านก็เป็นได้ ระวังลื่นล้ม เพราะพื้นบ้านเปียกน้ำนะครับ หรืออาจป่วยเพราะมัวแต่ทำงานจนลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ยังไงคนลัคนาราศีกุมก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ จะได้ไม่ล้มป่วยไปในช่วงเดือนนี้ เรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก ดาวความรักของคนลัคนาราศีกุม คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สถิตในภพสุภะ มีตำแหน่งเป็นนิจสำหรับคนมีคู่ ความใส่ใจช่วงนี้มีความห่างเหินกัน จะพูดอะไรกันก็ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่ ก็คงต้องใช้ความอดทนประคับประคองกันไปก่อนนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังคือหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคนลัคนาราศีกุม จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก อยู่ในเรือนของกัมมะ ความรักจะมีความลงตัวกันมากขึ้น อาจมีการรวมตัวพบปะสังสรรค์ ร่วมกันกับญาติพี่น้อง หรือมีกิจกรรมอะไรที่จะได้ทำร่วมกันในบ้าน หรือมีงานอะไรที่อาจจะได้ลงมือทำร่วมกัน ทำให้มีความลงตัวกันมากขึ้น ส่วนคนโสดในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจจากต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับ เลยทำให้การพูดคุยกันนั้น ยังไม่ค่อยมีความลงตัวกันสักเท่าไหร่ ด้วยความต่างของอายุ แต่หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป คนโสด มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจจากการทำงาน หรือมีการตกลงปรงใจกับใครบางคนที่ทำงานอยู่ร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับ สรุปโดยรวมชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้ ทำอะไรให้ใช้สติอย่ารีบร้อนจนเกินไป ชีวิตจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ งานเงินช่วงครึ่งเดือนแรกระวังข้อผิดพลาด ระวังเรื่องของสัญญา รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ช่วงขึ้นครึ่งเดือนหลังไปแล้ว รายได้ดี งานราบรื่น สุขภาพอาจเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ ความรักต้องอดทน ครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ แฮปปี้ มีกิจกรรมทำร่วมกัน นี่ก็เป็นคำพยากรณ์ของคนลัคนาราศีกุม ยังไงครูพีพิทักษ์พงศ์พยากรณ์ใช่แล้ว ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องครูพีพยากรณ์ใช่แล้วไว้ด้วยนะครับ และใครที่สนใจจะดูดวงชะตาแบบส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามครูพีมาได้ทางไลน์เพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวกันได้นะครับ คลิปนี้ครูพีฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ